Hi, my family ค่ะจุ๊บจุ๊บ
หาเรื่องด่าตัวเองอ่ะแล้วไปแซวเขาไว้ก่อนอ่ะแล้วมาทำตัวอ้อนโดนเขาด่าอีกไง
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
หาเรื่องด่าตัวเองอ่ะแล้วไปแซวเขาไว้ก่อนอ่ะแล้วมาทำตัวอ้อนโดนเขาด่าอีกไง ดูทรงแล้ว อ้อน ก็นั่นน่ะดิผมว่ารอบหน้าบล็อกยันคออ่ะ นี่หมอคงยังไม่เห็นน่ะ นี่หมอยังไม่เห็นน่ะว่ายังดื้อได้อ่ะผมว่าถ้ารอบหน้าหมอพันยันหน้าอกอ่ะเป็นเกาะอะไรนั่นเลยอ่ะพันยันหน้าอกอ่ะเนี่ยต้องดามยันเนี่ยแล้วอ่ะ เนี่ย ต้องเอายันเนี่ยพันขอบหน้าอกให้แข็งอยู่อย่างเงี้ยข้างนึงแล้วล่ะต้องอย่างนั้นนะผมว่า โอ้ แขน ไม่ใช่ปัญหาของเขาอยู่แล้วคนคนนี้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาของเขาอยู่แล้วนะครับพี่ก้องบอกชาลีไม่จำเป็นต้องทำอะไรครับมาเดินหล่อๆบนเวทีเดี๋ยวโลกก็ยิ้มให้ นะครับ พี่ก้องเขาการันตีน้องชายเขาคนนี้แล้วครับไม่ต้องทำอะไรเป็นเลยนะครับมายืนป้วนเปี้ยนไปบนเวทีเดี๋ยวโลกใบนี้ก็เมตตาให้เขาคนหน้าตาดีอ่ะ ถ้าพี่หน้าตาดีเดี๋ยวพี่จะเข้าใจเอง เหมือนที่พี่ก้องบอกอ่ะนะครับอย่างพี่ก้องเขาบอกเขาหน้าตาไม่ดีใช่ไหมเขาต้องใช้ความสามารถมีเงินก็ต้องไปอัปเดตต้องไปทำหน้าต้องสร้างความดีสร้างภาพทุกอย่าง ใช่ใช่ อีกหน่อยก็นี่ลามไปนี่เข้านิ้วนางออกนี่ขึ้นนี่ลามไปยันทั้งหลังแพรบยกขึ้นมานี่โอ้โหใส่10 ล้อส่องไฟสาดมาส่องหูตาแตกนะครับ เป็นบุคคลที่มีข้อยกเว้นใช่ ถูกเป็นบุคคลที่มีข้อยกเว้นเขาคนนี้นะฮะมิสเตอร์ชาลีพอเจ็ด ชาลีปอเจ็ดนะครับ อย่าไปว่าเขาว่าเป็นอะไรก็ได้อย่าไปว่าโอ้โหชาลีก็ผ่านเวนั้นมาแล้วพี่เอ้ย ย้อนไปเมื่อ 3-4 ปีก่อนเราก็ไม่ต่างจากเขาหรอกนะครับ ย้อนไปเมื่อต้นปีเราก็ไม่ต่างจากเขาหรอกพวกผมเป็นมาก่อน ไม่ต่างจาก FC โตโย่หรอกเราอย่าหลอกตัวเอง ในวันที่ชาลีเขาเคว้งคว้างอ่ะ ชาลีก็ไม่ต่างจากเขาแค่เมนตัวเองอ่ะให้กำลังใจเมนตัวเองไปโต้ตอบอะไรใครเขาไม่ได้เลย เราก็ไม่ต่างจากเขา จำไว้เลยนะถ้าคุณมีเมนเป็นผู้ชายนะไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดๆกับผู้หญิงก็แล้วแต่นะมึงเงียบได้อย่างเดียว ถ้า คุณ อยากได้รับความเป็นธรรมอะไรก็ตามนะคุณไปหา เป็น FC ผู้หญิง ถึงแม้ว่าคุณจะผิดเต็มๆนะครับโลกใบนี้เขาก็จะให้ความเมตตาคุณในฐานะว่า ผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ควรไปพูดถึงเขาแบบนั้น ฉะนั้นแล้วถ้าพี่แบบอยากอยู่บนความสบายใจ พี่จงเลือก support ผู้หญิงครับ ที่มี main หลักเป็นผู้ชายแล้วเกิดเรื่องพวกนี้นะ ลูกผู้ชายต้องเงียบครับแม้ว่าเขาจะด่าเราว่ายังไงก็ตามครับทำได้แค่เงียบครับ เราเป็น FC เขาก็เช่นกัน นะเราเป็น FC เขาก็เช่นกัน อยู่กับเรานี่แหละอยู่กับ FC พวกเรานะครับอย่าไปว่าเขาเลยคนเรามันมีผิดมีพลาดกันได้นะครับ ไอเรามันก็เคยนะมันจะโถ ในวัยลงวัยเรียนมันมีมาแหละแต่แค่เราไม่ดังไง มี ใช่ครับใช่ เดินสายกลาง คือเรื่องบางเรื่องอ่ะเราจะแบบว่า จะเอาให้เขาไม่มีที่ยืนเลยเหรอจะแบบ จะถล่มคนคนนึงไม่ให้มีทางไปเลยเหรอจะแบบต้องแดดิ้นต้องสิ้นชีพมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะ เอาจริงๆอ่ะมันก็ผิดศีลธรรมแหละนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็แค่เรื่องแบบ แต่ว่ามันไม่ควรจะทำให้เป็นเรื่องปกติไงแต่มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ฉ้อโกงไม่ได้อะไรอ่ะมันเป็นความผิดต่อตัว มันเป็นความผิดระหว่างตัวบุคคลน่ะ ก็คือท้ายสุดผิดเขาก็ต้องยอมรับผิดไปอ่ะเราก็แค่คนนอกอะไรเงี้ยเราก็ มาคุยกันในเรื่องส่วนที่เขาทำดีๆกันนั่นแหละ อะไรที่สนุกสนุกเราก็พูดไปอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มองว่าตอนนี้เราก็มีความสุขดีไง ไม่ต้องขอให้ใครมาเข้าใจพวกเราหรอกเราเข้าใจพวกเรากันเองก็พอ คือมันไม่เจอกับตัวเองมันไม่รู้หรอกเรื่องแบบเนี้ย นะครับ คือเรื่องอย่างเงี้ยคือมันไม่เจอกับตัวเองมันไม่รู้อ่ะมันก็ไม่รู้จริงๆอ่ะมันยังหาจับมือใครดมไม่ได้เลยว่าใครผิดใครถูกอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยใช่ไหม มันเรื่องอย่างเงี้ยคือมันไม่โดนกับตัวมันก็ไม่รู้หรอกอารมณ์เผลอไผไปนะฮะ ไม่ก็ วันนี้ที่พูดที่หลายๆคนไปด่าเขาได้อะไรได้อ่ะเข้าใจไหมเพราะว่าอะไรป่ะ มันไม่ใช่เรื่องตัวเองไง ถ้าเป็นตัวเองเป็นคนผิดเด็กเงียบกิ๊บโอ้ด่าเหมือนแบบว่า คนที่ชาลีไปทำเป็นเมียเขาอ่ะเหมือนชาลีแย่งเมียเขามาแล้วดูแลเมียเขาไม่ดีอ่ะ ทั้งที่คนที่เขาออกมาปกป้องอ่ะรู้จักเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอร้องเขาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เข้าใจป่ะ ผิดถูกไม่รู้อ่ะแต่ คือไม่พอใจก็พูดอ่ะ พอไม่บอกก็บอกว่าปากหนักพอเขาพูดมาก็บอกไม่ควรพูดนะเราเป็นผู้ชายมึงเอายังไงกับชีวิตอ่ะ พอออกมาพูดก็ พูดไม่แมนเลย พูดทำไม ไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลย ประมาณเนี้ยมันจะเอายังไงอ่ะพี่ ถูกไหมฮะมันได้มันปากอ่ะบางทีมันกรมันพาไปเขาเรียกพอมันขึ้นมาบรรยากาศเข้านะมันอะไรมันพาไปถ้าเป็นเรื่องของตัวเองอ่ะปิด ถ้าพอเป็นเรื่องตัวเองทำผิดนะปิดให้มิดที่สุดโอ้แต่ถ้าเป็นเรื่องคนอื่นนะแล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่ตัวเองเกลียดอยู่แล้วด้วยนะเขาเรียกว่า เข้าข้อ งัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง สวัสดีเสื้อนักเตะเสื้อลิมยี คือมันเป็นบุคคลแบบหน้าหมั่นไส้อยู่แล้วไงสไตล์การพูดการจาน่ะ นี่แหละผมถึงบอกว่าบางทีอ่ะแม่งน่าเจ็บใจตรงนี้แหละที่พวกปั่นเมื่อก่อนเข้ามาในห้องผมอ่ะแล้วก็บอกว่าที่พยายามมาโจมตีชาลีนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วท้ายที่สุดผมก็บอกว่าโลกเรามันก็โหดร้ายอย่างเงี้ยแหละพอท้ายที่สุดแล้วอ่ะคนดีก็เป็นได้แค่เดี๋ยวมาพิมพ์ออกความคิดเห็นแหละ แต่คนที่ถูกมองว่าไม่ดีอ่ะกลับกลายเป็นคนที่เคลื่อนไหวอ่ะ เข้าใจยังคนดี คนดีคนความคิดดีความเห็นดีทัศนคติดีแต่แม่งไม่มี power ไม่มี support ที่จะทำอะไรได้เลยได้แค่เป็นผู้ดูกับผู้ออกความคิดเห็นแต่ส่วนไอ้คนที่แบบมองว่าถูกมองว่าไม่ดีนู่นนี่นั่นแม่งกลับมีทุกอย่างที่ต้องใช้ชีวิตอ่ะไม่ว่าจะเป็นความรวยชื่อเสียง connection มันดันมีครบไงคนพวกนี้ นี่แหละครับโลก ผมว่าควรจะใส่ถึงคอเพราะก็ยังไม่หยุดดื้อพี่ก็ยังกวนประสาทได้อยู่น่าจะพันถึงคอพี่จริงๆแล้วอ่ะยันคอเลยครับ ไม่งั้นก็ไม่หายอ่ะพี่ถ้าไปเอาแต่ใจอย่างเงี้ยก็ไม่หายอ่ะดื้อจัดอ่ะ พี่เห็นเขาหยุดดื้อยังไงน่ะ เรื่องของเรื่องที่หมอต้องใส่ยาวขึ้นเพราะนั่นแหละเพราะว่าแขนขยับได้ไงก็เลยขยับเล่นไม่เลิกพอขยับเล่นไม่เลิกเอ็นมันก็ไม่ประสานกันไง ก็คนแบบนี้ พี่ ถ้าปกติเราจะมาตามกันเหรอ คนแบบนี้ อีกรอบหมอพันยันคอ ผมว่าก็น่าจะจบที่ผ่าตัดนั่นแหละแต่ว่าเขาก็คงจะไปทำอะไรให้เสร็จก่อนละมั้ง ทำธุระอะไรให้เสร็จก่อนอ่ะขอบคุณมากครับไม่เป็นไรจ้า เราไม่ได้ว่านะเราวิจารณ์ด้วยสุจริตใจนะครับเอาหน้า เดี๋ยวก็กลับมาได้ทุกคนไม่ต้องอย่าไปซีเรียสนะครับชาลีมี up story 2รอบป่ะวันนี้ มี up story คือได้ถอดเฝือกอันนึงใช่ไหม วันนี้มี up story อันนึงแล้วก็อัพคลิปอันนึง ลิเวอร์พูล in my heart ใช่อ๋อไม่ใช่เปล่าใช่เหรอพี่ ลิเวอร์พูลไม่ใช่ ไม่ใช่ In my heart ไม่ใช่ของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลมันเนวไอ้นี่ไม่เหรอ Never Walking Alone ไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอพี่ ลิเวอร์พูลมัน Never Walking Alone ไม่เหรอ You never walking alone ไม่ใช่เหรอ แล้ว In my heart มันมาจากไหนอ่ะ อ๋อ you are walking you are never walk alone อ๋อ you are never walk alone คุณจะไม่เดินโดดเดี่ยวใช่แต่ in my heart ไม่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ